พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการถล่มค่าย BMW เตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ CBR 1000RR ปี 2020 ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่าจะมีราคาค่าตัวประมาณ 800,000 บาทบวกลบ ซึ่งจะถูกกว่า S1000RR ประมาณ 220,000 บาท ส่วนรุ่น SP ราคาอยู่ที่ประมาณ 900,000 บาทบวกลบ จะถูกกว่า S1000RR ของ BMW ประมาณ 250,000 บาท และก็มีแนวโน้มครับว่า CBR 1000RR ในปีนี้จะมีแรงม้าเต็ม 217.5 แรงม้า ซึ่งจะมากกว่า S1000RR ประมาณ 10 ตัวด้วยกัน ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่าง Honda กับ BMW ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 24 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา Honda Big Bike ได้มีการจัดถ่ายทอดสด Facebook Live เปิดตัวมอเตอร์ไซค์ Enduro รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ CRF 1100L Africa Twin ท้าชนกับ BMW R 1250 GS นับเป็นการจับคู่ชนที่ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า Honda มาเที่ยวนี้จัดหนักจัดเต็ม มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาด้วยความสงสัยครับว่า สรุปแล้ว CRF 1100L Africa Twin นั้นมีกี่แบบให้เลือกระหว่างเกียร์ MT และเกียร์ DCT สรุปก็คือว่า CRF 1100L นั้นจะมี 2 แบบให้เลือกครับ รุ่น Standard จะเป็นเกียร์ MT ก็คือเป็นเกียร์ manual คลัตช์มือ 6 เกียร์ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท แพงขึ้นกว่าปีที่แล้วเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้น ส่วน CRF 1100L Adventure Sport นั้นจะเป็นเกียร์ DCT อย่างเดียวครับ ไม่มีรุ่น MT และเป็นสี Tricolor วางราคาอยู่ที่ 699,000 บาท แต่มีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวนี้ก็คือ ถ้าจองตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมไปถึง 30 มิถุนายน จะได้ราคาค่าตัวเพียง 669,000 บาท ถูกลงไป 30,000 บาทครับ เปรียบเทียบราคาระหว่าง CRF 1100L รุ่น Standard ที่วางไว้ 559,000 บาท เปรียบเทียบกับ BMW R 1250 GS รุ่นธรรมดา 185,000 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ Honda นั้นถูกกว่า 520,000 บาทครับ ส่วน CRF 1100L Adventure Sport นั้นจะถูกกว่า BMW R 1250 GS Adventure ประมาณ 500,000 บาท ต้องบอกเลยครับว่าการเปิดราคาครั้งนี้ของ Honda นั้นตั้งใจจะท้าชนนะครับและแย่งส่วนแบ่งตลาดจาก BMW อย่างเด่นชัด จุดเด่นที่ CRF 1100L เหนือกว่า BMW ก็คือเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT Touchscreen เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธใช้ Apple CarPlay ได้ มีแอปพลิเคชันให้เล่นหลายรูปแบบด้วยกัน รวมถึงมี GPS ลิงก์กับ Navigator นับเป็นลูกเล่นใหม่ล่าสุดของ Honda กับมอเตอร์ไซค์ Adventure Touring ในครั้งนี้ พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ 2 สูบเรียง เพลาข้อเหวี่ยง 270 องศา Single Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบในแบบ Unicam มีการปรับเพิ่มช่วงชักให้ยาวขึ้นจาก 75.1 มิลลิเมตรเป็น 81.5 มิลลิเมตร กระบอกสูบเท่าเดิมครับ 92 มิลลิเมตรทำให้ CC เพิ่มขึ้นมาถึง 1,084 ซีซี มีการปรับองศา camshaft ใหม่ และปรับระยะยกวาล์ว ID จากเดิม 9.2 มิลลิเมตรเป็น 10.1 มิลลิเมตร วาล์วไอเสียจากเดิม 8.6 มิลลิเมตรเป็น 9.3 มิลลิเมตร คอท่อ ID ปรับเพิ่มขนาดจาก 44 มิลลิเมตรเป็น 46 มิลลิเมตร ให้พลังแรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก 95 แรงม้า เป็น 102 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที บอกไปแล้วครับว่าระบบเกียร์ของรุ่น Standard นั้นเป็นเกียร์ MT ส่วนเกียร์รุ่น Adventure Sport นั้นจะเป็นเกียร์ DCT Dual Clutch Transmission และมีอัตราทดเกียร์ที่ยาวกว่ารุ่นเกียร์ธรรมดา ต้องบอกเลยครับว่าอัตราเร่งในช่วงปลาย อัตราเร่งในช่วงต้น 2 แบบนี้จะไม่เท่ากันสำหรับกล่อง IMU แบบ 6 แกนเป็นของ Bosch รุ่น MM 7.10 คันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire 6 โหมดขับขี่ ของเดิมมี 4 โหมด ก็คือ Tour Urban Gravel User รุ่นใหม่นี้นะครับจะมี Off-Road เพิ่มขึ้นมาอีก 1 รวมถึง User 2 อีก 1 โหมด รวมแล้วเป็น 6 โหมดด้วยกันครับ ระบบ HSTC ก็คือ Honda Selectable Torque Control นั้นมี 7 ระดับด้วยกัน Engine Brake Control ก็จะมี 3 ระดับด้วยกันครับ พร้อมปิดการใช้งานได้ นอกจากนี้แล้วยังมี Cruise Control นะครับ ทั้ง 2 รุ่น 2 แบบใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ารุ่น Adventure Sport นั้นจะมี Cornering Light ก็คือถ้าเอียงรถเข้าโค้งที่องศาประมาณ 10-17 องศา หลอดไฟ Cornering Light LED ดวงที่ 1 ติดขึ้นมาครับ ถ้าเอียงรถเพิ่มขึ้นเป็น 18 องศาถึง 25 องศา หลอดดวงที่ 2 ติดขึ้นมา และถ้าหากว่าเกินกว่า 26 องศาขึ้นไป หลอดไฟดวงที่ 3 ติดขึ้นมา ช่วยเพิ่มการส่องสว่างในการเข้าโค้งช่วงกลางคืนได้อย่างดี รุ่นธรรมดาถังน้ำมันจุเพียง 18 ลิตร วิ่งได้ประมาณ 380 กิโลเมตร ถ้าเป็นรุ่น Adventure Sport จุ 24.8 ลิตร วิ่งได้ถึง 500 กิโลเมตร เบาะนั่งทั้งสองรุ่นนั้นสูงเพียงแค่ 810 มิลลิเมตร ส่งผลให้คนไทยขับขี่ได้อย่างสบายๆครับ ถ้าเป็นสเปคของฝรั่งแล้วก็เบาะนั่งจะสูงถึง 850 และ 870 มิลลิเมตร สำหรับเฟรมตัวถังนั้นเบาลง 1.8 กิโลกรัม ซับเฟรมบางลง 40 มิลลิเมตร และก็เบาะนั่งแคบลง 20 มิลลิเมตรครับ สวิงอาร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบาลง 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโลกรัมนั่นเอง ในส่วนของ Upside Down หน้านั้น ถ้าเป็นตัว Adventure Sport จะเป็นไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังครับ ปรับเซตอัตโนมัติสัมพันธ์กับโหมดขับขี่ หรือว่าปรับอิสระก็ได้ ดิสเบรกหน้าหลัง ABS Cornering โดย ABS หลังนั้นสามารถปิดได้ครับ ยางหน้าหลังตัวธรรมดาจะมียางในให้ความยืดหยุ่นในการใช้งานทางฝุ่นได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเป็นตัว Adventure Sport นั้นจะเป็นยาง Tubeless ครับ เน้นการเดินทางไกลท่องเที่ยวแบบ touring ดูจากราคาค่าตัวแล้ว บอกเลยครับว่าศึกช้างชนช้างระหว่าง Honda กับ BMW ในปีนี้สนุกแน่นอนครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง CBR 1000 RR ครับว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ เดือนนี้เดือนหน้าหรือว่าเดือนไหน คำตอบในขณะนี้ไม่สามารถฟันธงได้ครับ การตรวจสอบค่าไอเสียของ CRF 1100L นั้นผ่านไปอย่างง่ายดาย แต่ว่า CBR 1000 RR นั้น ขณะนี้ยังไม่ผ่านครับ แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี หลายคนเป็นห่วงเรื่องของแรงม้าจะถูกตอนหรือไม่ ก็แน่นอนครับว่าถ้าการตรวจสอบค่าไอเสีย เสียงท่อไอเสียไม่ผ่าน ต้องมีการปรับทอนแรงม้าลงไปอย่างแน่นอน แต่ว่าในปีนี้ปี 2020 กับระบบท่อไอเสียแบบใหม่ จะทำให้การผ่านของ Honda ทำได้ง่ายขึ้น ผมเองก็มีความคาดหวังเหมือนกับทุกท่านนะครับว่าอยากเห็น Honda จัดม้าเต็มเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เพื่อท้าชนกับค่ายอื่นๆนะครับที่มีม้าเต็มเช่นกัน หลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่าทำไมแรงม้าสูงสุดที่ออกมาจากเครื่อง dyno จากการทดสอบของนิตยสาร Young Machine จึงเหลือแรงม้าเพียงแค่ 202 แรงม้าเท่านั้น ต้องตอบเลยนะครับว่าเป็นเรื่องปกติของการทดสอบบน dyno test เพราะว่าเป็นการวัดแรงม้าจากล้อหลัง แรงม้าจะหายไปประมาณ 8-10% ด้วยกัน รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อถ้ามีการทดสอบผ่าน dyno แรงม้าก็จะหายแบบนี้แหละครับ สรุปก็คือว่า ไม่ว่า Honda CBR 1000 RR จะวิ่งทดสอบบน dyno หรือว่าวัดจากแรงม้าที่เพลาข้อเหวี่ยง จะมากกว่าทุกค่ายในขณะนี้อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น Panigale V4 ที่ทำได้ 214 แรงม้า เมื่อผ่าน dyno test แล้วไม่ถึง 200 ม้าครับ หรือแม้แต่ S1000RR รุ่นใหม่ที่มี 207 แรงม้าก็เช่นกัน ถ้านำมาวิ่งผ่าน dyno test แล้วก็จะเหลือเพียงแค่ 190 กว่าม้าเท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตาม แผนการเปิดตัวของ CBR 1000 RR ในปีนี้คาดว่าอย่างเร็วสุดก็คืออยู่ในช่วงกลางปี อย่างช้าอาจจะหลุดไปเลยครับถึงปลายปี 2020 ก็คือที่งาน Motor Expo แต่อย่างเร็วก็คือกลางปีนั่นเอง ราคาค่าตัวในขณะนี้มีการพูดกันแล้วครับว่าอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทบวกลบรุ่นธรรมดา ถ้าเป็นตัว SP 900,000 บาทบวกลบครับ นับเป็นราคาที่เย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวของ Honda CBR 1000 RR จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ